ข่าวด่วนครับทุกคน น้ำตาไหลครับ เมื่อแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โพสต์รูปอุ๋งอิ๋งและพ่อไก่ พร้อมด้วยข้อความนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจอุ๋งอิ๋งลิงน้อยนะครับ วงเล็บแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความนี้เอาไว้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆ อุ้มอิ้มได้อ่านเองเนี่ยอุ้มอิ้มยังซึ้งตามเลยนะครับ แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแชร์กันรัวๆนะครับ โดยโพสต์ข้อความและรูปภาพดังกล่าวนี้เอาไว้บอกว่า คนที่เคยลำบากมาด้วยกันก็ย่อมจะเข้าใจในสิ่งนี้ได้ดีกว่าใคร อุ๋งอิ๋งก็เช่นกันนะครับ น้องไม่เคยลืมว่าพ่อไก่มีความสำคัญขนาดไหน ในชีวิตที่เคยเป็นมานะครับ ตลาดนัดแห่งหนึ่งยังคงมีเรื่องราวของสองชีวิตที่ร่วมฝ่าฟันด้วยกันมา ถึงแม้จะอดมื้อกินมื้อนะครับ อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นห้วงเวลาสำคัญและน่าจดจำยิ่ง อุ๋งอิ๋งยังคงเป็นความเดิมนะครับ จากวันนั้นและมาในวันนี้ น้องกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังนะครับ และถ้ามีโอกาสเนี่ยเวลากลับบ้านครั้งไหน อุ๋งอิ๋งมักที่จะทำอยู่เป็นประจำนั้นก็คือ การกำเงินจำนวนหนึ่งนะครับ หยิบยื่นให้กับพ่อไก่ในโอกาสที่เอื้ออำนวยอยู่เสมอนะครับ เรื่องราวที่ผ่านมานั้นน่ะจึงไม่มีใครที่จะรู้ซึ้งได้ดีเท่ากับ2คน เพราะสิ่งสิ่งนี้นะครับ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเป็นใครก็ย่อมที่จะไม่เข้าใจในความรู้สึกนี้เป็นแน่นะครับ อันนี้โอ้โหขอบคุณนะไปยังแฟนเพจอุ๋งอิ๋งลิงน้อยนะครับ วงเล็บแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนเขาได้มีการเขียนข้อความนี้เอาไว้ครับทุกคน ซึ่งถ้าได้ดูข่าวนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับแอดมินแฟนเพจนะ อุ้มอิ้มได้มีโอกาสเข้าไปติดตามหลายข้อความ ซึ่งเขาเขียนเอาไว้เรียงความเอาไว้เนี่ยได้ดีมากๆนะครับ แล้วอิมเนี่ยก็กดติดตามที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คือชอบในการนำเสนอนะครับ ทุกคนเป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งลิงน้อยสเตชันครับทุกคนนะครับ เขียนเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อไก่เอาไว้ อันนี้อุ้มอิมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ กับข้อความที่เขาเขียนไว้คือ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับ2คนนะครับพ่อไก่แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่าเขาสู้มาด้วยกันขนาดไหนในตอนนั้นนะครับ จนปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจมหาชนนะครับ การันตีว่าอุ๋งอิ๋งคนรู้จักทั่วประเทศแน่นอนนะครับ ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อมีวันว่างเมื่อไหร่ อุ๋งอิ๋งจะไปตลาดนัดแห่งนั้นเสมอ เวลาที่น้องกลับบ้านนะครับ น้องจะกำเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ไปฝากพ่อไก่เสมอ และอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็จะช่วยพ่อไก่ร้องเพลงเปิดหมวกอยู่เสมอเหมือนเป็นการย้อนวันวานครับทุกคน บางทีพ่อเอกไม่ได้ถ่ายลง เพราะกลัวดราม่าว่าอุ๋งอิ๋งจะมีคนบางคนเนี่ยจะคอยโจมตีน้องว่าน้องสร้างภาพ แต่อุ๋งอิ๋งนะครับทำสิ่งเหล่านี้โดยที่ พ่อเอกไม่ได้ถ่ายแต่มีแฟนคลับบางคนถ่ายแล้วก็ถ่ายด้วยความเกรงใจแล้วก็เอามาลงบนโซเชียลพวกเราได้ดูกันอยู่เสมอนะครับทุกคนก็นี่แหละทำไมแฟนคลับถึงรักอุ๋งอิ๋งมากมายขนาดนี้นะครับทำไมแฟนคลับถึงรักน้องก็เพราะว่าน้องเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเสมอต้นเสมอปลายอยู่เสมอนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแล้วก็น้องเป็นคนที่เป็นคน อย่างวันนี้ก็ไปทำบุญใช่ไหมครับทุกคนอยู่ที่วัดหนองคูเนาะ แล้วก็มีการมอบ มาลัยน้ำใจให้กับพี่ธนดลด้วยซึ่งพี่ธนดลเนี่ยก็มีการไลฟ์นะครับเหมือนกับ สะสมมาลัยนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลานะครับทุกคนน่ารักมากน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็น้องไม่เคยทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังจริงๆนะครับมีโอกาสเนี่ยอย่างอุ้มอิ่มเองนะครับทักน้องทีไร หมายถึงว่าเวลาในไลฟ์เนี่ยน้องก็จะไม่เคยลืมเราเลยนะอุ๋งอิ๋งก็จะทักทายพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่ออ่านเห็นเราครับทุกคนเนี่ยแล้วน้องก็ใส่ใจแฟนคลับทุกคนจริงๆ นะครับอุ้มอิ่มก็ชื่นชอบแล้วก็นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะในทุกๆการเดินทางด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งแสดงอยู่ที่ไหนเอ่ยศรีสะเกษหรือเปล่าครับทุกคน เมื่อวานนี้นะครับอุ๋งอิ๋งน้องก็คือ ได้มีการนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะมอบเนาะเมื่อคืนนี้เนาะมอบรางวัลน้ำใจให้กับพ่อธนดลนะครับพ่อฮักธนดล คือพี่ธนดลน่ารักมากนะอุ้มอิ่มเคยเจอตัวจริงแล้วเขารักอุ๋งอิ๋งมากนะครับ นะครับ แล้ววาจา นะครับแล้ววาจาเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอย่างที่อุ้มอิ่มได้นำเสนอข่าวไปเมื่อวานเนี่ย อุ๋งอิ๋งวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดคำไหนคำนั้นนะครับปีนี้สาวน้อยดังเปรี้ยงนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า เมื่อวานนี้นะครับอุ้มอิ่มได้มีการลงนำเสนอข่าวไปอุ๋งอิ๋งเคยพูดคำคำหนึ่งเอาไว้บอกว่าหนูจะพาวงให้ดังมากยิ่งขึ้นนะครับและทุกวันนี้โอ้โหสาวน้อยเพชรบ้านแพงดังเปรี้ยงถือว่าก้าวนะครับเข้ามาเป็นหมอลำอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักเป็นหมอลำแถวหน้าของ วงการหมอลำนะครับ เลยก็ว่าได้นะครับทุกคน นะครับก็ถือว่าน้องเนี่ยพาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาไกลมากๆนะครับแล้วก็ สิ่งไหนที่ เคยทำนะครับสิ่งไหนที่ไม่เคยทำ หมอลำเนี่ยก็ได้ทำหมด อย่างเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับ เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็สมาชิกในวงทุกคนเนี่ยก็โอ้โหได้ออกรถออกรานะครับมีงานทุกวันมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งคือน้องทำให้ทุกคนนะครับได้เป็นแบบนี้จริงๆ เนาะวันนี้อุ้มอิ้มก็เลยเอาเรื่องราวนี้มานำเสนอทุกคนนะครับ คือเขาเขียนเอาไว้ได้ดีมากๆทุกคน ถ้าทุกคนได้ไปติดตามนะ หรือถ้าแอดมินเพจเนี่ยได้ดูนะครับ หรือถ้าแอดมินเพจได้ดูนะครับ ถ้าแอดมินเพจได้ดูก็ โอ้โห เมื่อวานนี้พ่อฮักสุรินทร์มอบมาลัยให้กับน้องอีกแล้วทุกคน เมื่อวานเนี้ยนะฮะ พ่อฮักสุรินทร์นะครับ พ่อฮักสุรินทร์ เห็นไหมครับทุกคนความดีที่น้องทำนะครับ ก็จะกลับคืนมาหาน้องอยู่เสมอ นั่นก็คือการได้ความรักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ อยู่เสมอนะครับ อ่ะดีใจกับน้องด้วยก็ขอให้น้องวางตัวแบบนี้ไปตลอดเมื่อวานนี้โอ้โห คนมาดูคลิปวิดีโอของเจ๊หวีสังกะสีเหล็กเยอะมากๆนะครับ ซึ่งเจ๊หวีก็พูดจากใจเลย เจ๊หวีเคยไปเจอน้องกับอุ้มอิ่มครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่หลังห้านนะฮะ เจ๊หวีก็ประทับใจน้องแล้วก็โอ้โหไปดูความไปคืออึ้งอ่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่มาหาน้องก็คือแบบนะครับพ่อพ่อแม่แม่ที่มาหาน้องก็คือแบบรักน้องจริงแล้วน้องก็คือ take care ทุกคนน่ะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกัน แล้วก็คิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับอุ๋งอิ๋งน่ารักเสมอ น้องก็นะครับ ไม่เคยลืมพ่อไก่นะครับ ไม่ว่ามีโอกาสนะครับ น้องก็จะกลับไปหาพ่อไก่แล้วก็หยิบยื่นนะครับ มอบเงินให้กับพ่อไก่อยู่เสมอนะครับเนาะน่ารักมากสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ รักทุกคนครับ